ณเมืองซากุระอันแสนสงบสุข
เดินข้ามถนนดีกว่าวันนี้งานประจำของฉันเอง <laughs> มีความสุขจังเลย เอ๋ เนี่ยอะไรเนี่ย รู้สึกแปลกๆชะมัดเลย สีสวยมากเลยนะเนี่ย อุตะ อะไรกันเนี่ยหรอ
โอ้วันนี้เด็กนักเรียนยังไม่มาเรียนกันเลย เฮ้ย ใครมาแอบจ้องฉันจากข้างหลังเนี่ย เอ๋ นี่แสงอะไรวุ้งวิงวุ้งวิง เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
วันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะ จะกินร้านที่คาเฟ่แมว หรือว่า อะไรอะ ใครเดินตามฉันมา โอ้โห สีสวยชะมัดเลย เพิ่งเคยเห็นมาก่อนนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอะ
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยอยู่ดีๆเจฮานะจังก็หายแวบไปเลย เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ อะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่บนนั้นน่ะ นี่ไม่มีใครเห็นกันเลยทั้งเมืองหรือไงนะ หรือว่าฉันจะเห็นแค่คนเดียว อะไรที่มันลอยใสๆอยู่บนนั้นกันนะ อะไรกันเนี่ย หรือว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่นอน แย่แล้ว ฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณตุงรวจ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณตำรวจ ไปไหนกันหมดนะ ฮัลโหล วันนี้ไม่เห็นมาออกเดินเวรเลยคุณตำรวจครับ คุณตำรวจ นั่นไงอยู่นั่นกันหมดเลย แย่แล้วต้องรีบบอกต้องรีบไปฟ้องก่อนคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ
เสียงอะไรอะพี่เอก เดี๋ยวก่อน
นั่นน่ะสิ
เสียงจอร์จนี่นะ
คุณตำรวจครับแย่แล้วแย่แล้วข้างบนมีมนุษย์ต่างดาวมาบุกนะครับแล้วก็พี่ฮานะจังถูกจับตัวไปแล้วอ่ะ
มนุษย์ต่างดาวอะไรกันจอร์จไม่เห็นจะมีเลย
นั่นไงนั่นไงข้างบนลูกกลมๆมันน่ะ
ไหนอะ
พี่เอกว่ามันก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะใช่หรือเปล่าเนี่ย
พี่ฝนเห็นเป็นแต่ก้อน เมฆใสๆอะ
งั้นเพื่อให้มันชัวร์พี่เอกจะบินขึ้นไปดูดีกว่านะพี่ฝนนะ
จะดีหรอ
อย่างน้อยจอร์จก็คงไม่โกหกพวกเราหรอกมั้ง
ถ้าอย่างนั้นเราก็ระวังตัวด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวพี่เอกบินขึ้นไปแป๊บเดียวถ้าไม่มีอะไรก็ลงมาแล้วล่ะฟรึบ ไหนนะ
เป็นไงมั่งอ่ะ
มันก็ไม่เห็นเป็นยานอวกาศนะเห็นเป็นอะไรไม่รู้ใสๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวบินเข้าไปดูหน่อยดิโอ้
พี่ฝนเห็นเป็นแต่ก้อนใสๆอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกชนแล้วมันไม่ทะลุอ่ะเออเอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง
เดี๋ยวก่อนนะ มันดันไม่ไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจออะไรหรือเปล่า
เนี่ยไถหน้ามาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ หรือว่าอันนี้คือหลุมอากาศ
หลุมอากาศอะไร
ไม่น่าใช่แล้วแหละพี่เอกว่า น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่เขาหายตัวมานี่ทดสอบก่อน
เฮ้ยไปเอามาจากไหนอ่ะ
จากในป้อมนั่นแหละ เอาแล้วนะเดี๋ยวใกล้ไปนิดนึง
เป็นไงมั่ง
ประมาณนี้ละมั้งเอาแล้วนะ นี่จัดการนั่นเลยปึ้ง
โอ้โหพี่เอกยิงแม่นจะมาเลย
เดี๋ยวก่อนทำไมมันระเบิดล่ะถ้ามันเป็นก้อนใสๆมันต้องทะลุไปดิ เดี๋ยว แสดงว่าตรงนี้มีอะไรผิดปกติแล้วล่ะพี่ฝน
มีอะไรหรอ
เดี๋ยวใส่ก่อนนี่ นัดสุดท้ายปัง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะแสงอะไรอะ
ไม่รู้ เฮ้ย พี่ฝน
เป็นไง
เดี๋ยวนี่ของจริงเหรอเนี่ย
อะไรหรอเจออะไรอะ
เห็นหรือยังเนี่ยเห็นแล้วเป็นก้อนเลย <laughs> โอ้โห
เห็นอะไรเป็นก้อนพี่ฝนยังไม่เห็นเลย
ก็นี่ไงยานอวกาศนะดิ
ยานอวกาศเหรอ
โอ้โหดูดิพวกนี้ขึ้นมาตอนไหนเดี๋ยวเพียงหาทางเข้าก่อนนะ
โอ้โห ลำใหญ่ชะมัดเลย
เฮ้ยตรงนี้มีประตูด้วย
ปากประตูเหรอ
เปิดแล้วนะ ฮึบ
ระวัง <laughs> เจ้าพวกมนุษย์ <laughs> ทำไมมันขำขนาดนี้ <laughs> ฉันไม่เคยขำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> แค่ลงไปจับแป๊บเดียวได้มาตั้งเยอะแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้น่าจะเป็นยานหลักแน่นอนไปตามทางนี้ดีกว่าอะเดะ นั่นตัวอะไรอ่ะ
หัวหน้าครับดูมันว่าจะมีพวกมนุษย์ที่ถืออะไรเข้ามาด้วยนะครับเนี่ย
ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยล่ะครับ เข้ามาได้ยังไงอย่างนี้ต้องจับไปทดลองซะแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ ให้มันรู้ซะบ้างฉันมีบั้งไฟพญานาคมาจัดการพวกนาย
โอ้โหอย่างนี้พวกเราจะต้องไปเรียกหัวหน้าใหญ่ของพวกเรามาซะแล้วมนุษย์ต่างดาวอย่างพวกเราต้องแพ้มนุษย์อย่างนี้ไม่ดีเลย
โอ้ นั่นตัวอะไรอ่ะ
แน่จริงก็จับไม่ได้แน่จริงก็เข้ามาโอ้โหเป็นอันสลบเดี๋ยวฉันขอลอยแป๊บหนึ่งก่อนนะ
เดี๋ยว ลอยทำไมนี่แน่
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวก่อนอย่าเข้ามา
ไม่แน่ นี่แน่อะดึบดึบดึบอะดึบดึบดึบอยู่ดีๆเขามาได้ยังไงกันเนี่ยแน่จริงก็จับไปได้ดิคนพวกนั้นฉันจับไปทดลองเรียบร้อยแล้ว จะให้พูดว่าอะไรต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถอยหนีไปแล้ว
อย่างนี้ต้องหนีก่อนดีกว่าดูท่าทางเขาจะมีบั้งไฟพญานาคมาด้วย <laughs> หนีดีกว่าเรา
เดี๋ยวก่อนนะมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ไม่ได้แข็งแรงนี่นาแอบหลบอยู่หลังกำแพงซะแล้ว
ใครบอกว่าฉันไม่แข็งแรงสมองฉันแข็งแรงแต่ตัวฉันอ่อนแอแค่นั้นเอง
งั้นต้องเข้าไปจัดการทีเดียวแล้วช่วยเหลือทุกคนออกมาให้ได้
แน่จริงก็จะไม่ได้ในนั่นคืออะไรบั้งไฟพญานาคกันเหรอ
ใช่แล้วอันนี้เป็นของประจำกรมตำรวจของฉัน
มนุษย์ <laughs> ซื่อบื้อฉันแอบอยู่ตรงนี้
นี่ นี่แน่ นอนไปซะ ตัวนี้แปลกๆแฮะมีหมวกด้วยอ่ะ
ก็ฉันเป็นราชา
นี่ราชาเหรอเนี่ย
ยังไงซะพวกนี้ก็ถูกจับทดลองไปหมดแล้ว
โหอยู่นี่กันเต็มเลยผมมาช่วยแล้วครับทุกคน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ช่วยด้วย ทำไมฉันมาอยู่ในหลอดเลยหายใจไม่ออก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยคนสวยด้วยค่ะ
มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะอุ้มออกมาทีละคนนะ
โอ้เจ๊คนสวยหายใจไม่ออกป่านนี้ทางม้าลายเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
โห ทางม้าลายปกติดีครับเดี๋ยวผมจะพาเจ๊ออกมาให้นะครับ นี่เลย
โอ้คุณตำรวจขอบคุณมากเลยค่ะ
ลงก่อนเลย นี่ฮานะจังมาเร็ว ฮึบ
ฉันรู้สึกหายใจไม่ออกต้องปั๊มหัวใจแล้วก็ผายปอด
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะหลบออกจากยานตรงนี้ไปก่อนนะ
แล้วเราจะไปกันยังไง
เราก็กระโดดลงไปกันเลยเพราะว่ายานไม่ได้บินสูงมากนะฮานะจัง
แต่ว่าฉันกลัวความสูงมากเลย
เอาไงดีอ่ะเรารีบไปกันก่อนดีกว่าเอ๊ะเดะ
อะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเธอ <laughs> ฟื้นขึ้นมาแล้วโอ้ฉันไปเพิ่มกล้ามมา
เดี๋ยวนี่นายยังไม่ตุยอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่ตุยง่ายๆแล้วเพราะฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุนมีความแข็งแกร่งทางสมองเยอะมากฉันก็เลยไปอัปเกรดกล้ามมา
โดดเร็วทุกคน
หนีก่อนแล้วพวกเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนโอ้โหไอ้มนุษย์ต่างดาวมาจากดาวไหนก็ไม่รู้สีชมพูสวยๆ
ปล่อยเจ้าตัวนั้นไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยแย่แล้ว
<laughs> ยังไงยังไงยังไงเจ้าพวกมนุษย์ก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดีโอ้โหเมื่อกี้อะไรสะกิดขาฉันเข้ามาเนี่ย
นี่ทำไมตัวใหญ่ขึ้นขนาดนี้เนี่ยนี่แน่
โอ้ โหบอกแล้วฉันไปเพิ่มกล้ามมา
นี่จิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้โหเจ้าตัวเล็กจ้อยจะมาสู้อะไรฉันนี่แน่เตะทีเดียวก็กระเด็นไปแล้ว
โอ้ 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 โอ้ยปลิวนี่อะไรกันเนี่ย
ก็บอกแล้วฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวฉันไปอัปเกรดร่างมาทำให้ฉันแข็งแรงโอ้โหโอ้โหโดนอะไร
ไหนบอกว่าแข็งแรงไงนี่
โดนอะไรเข้าไปโอ้โหโอ้โหอะไรกันเนี่ย
เป็นไงเล่าปืนยิงบั้งไฟของโลกมนุษย์มาดูซะมั่ง
โอ้โหนี่คือบั้งไฟพญานาคของโลกมนุษย์อย่างนี้ฉันจะต้องมาดูงานก่อนเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะจัดการบั้งไฟพญานาคแบบนี้แล้วก็พวกนายไม่เหลือรอดแน่นอน
ทำไมพวกนี้วิ่งไวจังกำลังเสริมช่วยด้วยครับ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้โหปลิวโอ้โห
เออหัวหน้าค่ะฉันก็เดินไปไกลเลยค่ะ
ผมจะเดินตามมาแล้วครับคุณสมศรี
เดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้ค่ะนี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวทำไมพวกนี้ถึงช่วยอะไรเราไม่ได้สักรอบหนึ่งเลย
นี่แน่โอ้โหโอ้โหใครยิงบั้งไฟพญานาคใส่ข้างหลังฉันมานี่แน่
ฉันยิงเองนี่แหละโอ้โห
นี่แน่มากันเยอะนักใช่ไหมอย่างนี้จะต้องไปอัปเกรดลูกน้องเราด้วยโอ้โหอะไรเนี่ย
เจ๊ระวังครับโอ้โหติดกำแพง
โอ้แย่แล้วค่ะหัวหน้าค่ะฉันขอนอนหลับก่อนก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวผมค่อยพาไปหาคุณหมอนะครับเจ๊
โอ้โหโอ้แย่จุงเบยโอ
แย่แล้วโอ้ย ทำไมเจ้านี่แข็งแรงจังสงสัยต้องล่อไปทางนู้นซะแล้ว
้ย โอ้ นี่จัดการซะเลยนะเคยเห็นหัวแดงๆอยู่ด้วยแล้วไปไหนแล้วอ่ะหัวแดงๆอ่ะ
โอ้โห หัวแดงๆอยู่ไหนอ่ะอยู่ที่กรมตำรวจแล้วโอ้ยปิว
นี่คนผมแดงๆเดี๋ยวฉันจะจับไปเรียกค่าไถ่แล้วก็จับไปนู่นเลยนอกโลก
เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่ฉันจะหนีไปไหนก็ไม่ได้เหรอ
ฉันอยากได้คนผมแดงมากกว่าพวกนี้นะหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเรียกลูกน้องมาช่วยแล้วหนีก่อนโอ้โห
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะฉันแข็งแกร่งอยู่แล้ว
อะไรเนี่ยทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้เลยอ่ะ
ก็ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวยังไงล่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่โอ้โห
จัดการเลย นี่
โอ
กระเด็นไปไกลเลย
้ย อะไรกันเนี่ยทำไมโดนทีนึงปิวขนาดนี้เนี่ย
ทำไมมนุษย์โลกของที่นี่อ่อนแอจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเจ้าพวกลูกน้องออกมากันได้หรือยัง
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยแมลงวันตามฉันมาเหรอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหอะไรนักหนานี่แน่นี่แน่
โอ้โห โอ้โห นี่ฉันอยู่ในอะไรเนี่ยฟุตบอลโลกหรือไงทำไมเตะกันกระจุยกระจายขนาดนี้
ไม่แหละสู้ฉันไม่ได้หรอกยังไงซะฉันก็เก่งกว่าพวกนายหลายร้อยเท่าอยู่แล้ว
ฉันไม่ใช่ลูกฟุตบอลนะเตะเอาเตะเอาจนเราไม่สบาย
ไม่ไอ้
เฮ้ย
มาไอ้
อ ย่าเข้ามา
นี่เลย
เดี๋ยว ลูกน้องฉันเมื่อไหร่จะมาหาสักทีเนี่ย นี่ แก๊งยากูซ่าออกมาลงได้แล้ว โอ้ฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
นี่ไปเรียกใครมาไปเรียกใครมางั้นเหรอ
นี่ไงลูกน้องฉันมาแล้ว
ลูกน้องของนายคือใครกันเหรอลูกน้องของฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วเพราะฉันแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
โอ้ เฮ้ยทางนี้
แข็งแกร่ง
ฉันอยู่ข้างหลังพวกนายวิ่งไปข้างหน้าทำไม
แข็งแกร่งที่สุดในอวกาศ
โอ้ยให้ฉันได้ยืนได้ไหมให้ขอฉันได้ยืนสักนิดนึงได้ไหม
<laughs> ทำไมนายถึงแข็งแกร่งเหมือนฉันเลยเนี่ย
ลุยเลยลุยเล
โอ้โหนี่มันแมลงหวีแมลงวันอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยอย่างนี้จะต้องจัดการให้เรียบร้อย
ย โอ้โห โอ้โห นี่ทั้งแก๊งยากูซ่าทั้งกรมตำรวจนี่ร่วมกันปราบทั้งเมืองเลยนะโอ้โหเดี๋ยว
ไม่สู้ฉันไม่ได้หรอกเมื่อกี้ตัวอะไรบินไป
เฮ้ย เรียบร้อยในที่สุดก็ชนะแล้วพี่ฝน
โอ้โหพี่เอกสุดยอดไปเลยเมื่อกี้เขาถามหาพี่ฝนเหรอ
แล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
แอบกับโบ้แล้วก็ปุ๊กปิ๊กอะ
เยี่ยมเลย <chuckles>